สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง นะครับมาแล้วครับพี่น้องของดีงัวงามงัวใหญ่คอกฮ้อยไวครับพี่น้องอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ อีพีนี้นะครับผมสำหรับเอาใจผู้สายกระทบ มักเฟรมใหญ่ๆร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องมื้อนี้มีซีทองนะครับมื้อนี้มีซีทองมาฝากพี่ฝากน้องเฮา ผู้กำลังหางัวทองไปเลี้ยง ฝนก็เริ่มมาแล้วพี่น้องนะครับฝนแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับใครอยากจะได้งัวไปเลี้ยงใส่หญ้าจักหน่อยหญ้าน้ำหัวไฮปลายหน้าก็เริ่มปงแล้วฝนตกฝนลิ่นลงแล้วครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้กลับมาอยู่คอกฮ้อยไวกิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายฮ้อยไวเป็นจักหน่อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาเป็นยังไงครับ อี พี ที่แล้ว
อ่าก็ขอบคุณท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอบรับเป็นอย่างดีทุกๆคลิปเลยครับผมขอบคุณหลายๆเลยครับผม
ครับผมเอานะ อี พี นี้ก็คือเก่าครับพี่น้องมาตรฐานฮ้อยไวกิ้งเอาแม่ใหญ่ๆสไตล์กระทบครับใหญ่ๆมาผักฟรีฝากน้องเขาคือเก่านะครับผมก่อนไปรับชมที่ตั้งฟาร์มเบอร์โทรไปจักหน่อยนะครับผม
ครับผม แม่นครับ ซีทีที่ฟาร์มครับผมบ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับ add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับผม
อ่าเฟซบุ๊กแล้วครับ
ฮ้อยไวกิ้งงัวงามมือน้ำดำครับผม
อ่าฮ้อยไวกิ้งงัวงามเมืองดำๆครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกกันก่อนเลยครับพี่น้องมาที่นี่นะครับแม่นี่เอาของดีใส่มาต้นคลิปเลยพี่น้อง
แม่นครับผม ครับผม เอาใจคนบ่ต้องทาโดนครับ
นะครับ นี่ครับผมท้องแก่แล้ว
แม่นครับ
จากเดือนแล้วในท้องครับ
แปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือนพี่น้องเดือนเดียวคลอดนะครับอีกเดือนเดียวคลอดแปดเดือนแล้ว
แม่นครับ
แม่นี่นะครับท้องแปดเดือนเป็นท้องที่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองครับพี่น้องแม่นี่ท้องสองด้วยครับพี่น้องท้องที่สองเป็นกระทบครับพี่น้องเบื้องปลายหูเพียงปากพอดีนะครับบ้านเขาเอิ้นลูกกระทบ
แม่นครับ
ลูกกระทบก็คือมีเลือดฮินดูบาซินบวกบรามันเข้ามาครับพี่น้อง นะครับผมนี่ครับสูงใหญ่เลยนะครับฮ้อยไวกิ้งวัดได้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
แม่นครับ
นะครับท้องแปดเดือนอีกเดือนเดียวคลอดตามนี้ไม่ยังมองเนาะ
แม่นครับ กับหนีบ่มีครับ
ครับผมในท้องในบาทนี่ลูกพ่อใดในท้องครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง อยู่ในท้องครับกัมโบ
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ครับหลอดสีแดงๆนะครับเอาวันเดือนปีเกิดวันเดือนมือผสมครบครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเอานี่เจ้าของเก่ามันเก็บบ่ดีอาจจะขาดเนี่ยพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
แต่ว่าครบด้วยครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
มองหมอเขียนก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาใบหลอดครบตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยแปดเดือนอยู่ในท้อง
แม่นครับ แม่นครับ
เปิดไว้ร้ายไปไหนครับ
เปิดไว้ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นกับอีกสามพัน
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวก
แม่นครับ
ท้องแปดเดือนอีกเดือนเดียวคลอด
แม่นครับ
พี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับผมราคานี่ก็เป็นราคาของแม่นี่แล้วครับพี่น้องลูกออกมาคือกำไรเลี้ยงอีกเดือนเดียว
แม่นครับ
นะครับเงินมานอนแค่เดือนเดียวออกมาก็เป็นกำไรแล้วพี่น้องนะครับอย่าขายออกนะครับต้องบวกเอาครับพี่น้อง
แม่นครับเอาใจคนบ่ต้องทาโดนครับนี่ตัวนี้
นะครับลูกเคเอฟสามหนึ่งใบหลอดครบพี่น้องหลายคนเลี้ยงอยู่เครื่องปีกับบ่ทองจักเทีย
แม่นครับ
นี่ครับแปดเดือนอีกเดือนเดียวคลอดครับพี่น้องสนใจก็ทักทายฮ้อยไวกิ้งมาได้ตำนี้มันมีจักมองครับพี่น้องแม่นี่เป็นงัวแดงโบดเฟรมใหญ่
แม่นครับ
นะครับเอาละค่ายรอบหนึ่งนะครับผม
ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
หาหมื่นสามต่อร่องได้ส่งฟรีภาคอีสาน
แมนครับ
เอาขึ้นเหนือล่องใต้ส่งให้ได้คุยราคาการขนส่งกันจักด้อยครับพี่น้อง
แมน
<laughs> เอาหลายโตกันรถให้ได้อีกหลายนะครับสำหรับผู้สนใจคอกนี้มาหลายอีพีเสื้อถือได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับผมสำหรับคอกนี้เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองกันครับผมมาเบิ่งแม่ที่สองครับแม่นี่ก็เป็นงวดทองเนาะ
แมนครับผม แมนครับผม
อ่าทองแรกหรือทองสองแม่นี่
ท้องสองขึ้นกันครับ
ทองที่สองคือกันนะไผ่มักแดงเข้มพี่น้องเบิ่งแดงโบดติดกระทบครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆเลย
ครับผม
นะครับลำยาว
นี่ครับ
อ่าร้อยห้าสิบพอดว่าส่วนสูง
ร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสามถึงร้อยห้าสิบสี่ นะครับทองเรียบร้อยเด้อพี่น้องแม่นี่เบิ้งเม็ดสีสะก้อนนะครับเบิ้งเม็ดสีสะก้อนไผมักแดงไผมักโบดครับพี่น้องนะครับตำนี้มีมองเดียวแต่ขอบหูอ่าด้านอ่าซ้ายมือบาวาที่นี่แหละพี่น้องนะครับผม
แม่นครับผม โบแมน
อ่าถูกน้ำบักจับนิดเดียวนะครับผมถูกน้ำบักจับนิดเดียว
แม่นครับ
นะครับเอา นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมตัวร้อยห้าสิบสองบวกเด้อพี่น้องส่วนสูงนะครับร้อยห้าสิบสองบวก
แม่นครับ
นี่ครับเบิ้ง ต้นโตดีนะครับเครื่องแดงโบดพี่น้องเบิ้งกำไรขาดีชีดกระชับเอานะครับสนใจกระทักทายมาได้ท่องนะครับพอเจ้า
แดงครับ ครับผม
ฮุตซันเก้าเก้าเก้าเนาะ
ไอ้ แม่นครับ
อ่าฮุตซันเก้าเก้าของหนองแดงฟาร์มครับพี่น้องประกันท่องให้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ประกันไว้สี่เดือนครับ
สี่เดือนครับพี่น้องประกันไว้สี่เดือนนะครับตรวจท้องเรียบร้อย
แม่นครับ
ฮุสตันเก้าเก้าเก้าของหนองแดงฟาร์มนะครับอีกหนึ่งพอพันเอาไซพอใดกับใหญ่กับยักษ์ครับพี่น้องฮุสตัน นะครับไซแม่ใดนะครับกับเด็ดนะครับแดงพ่อใหญ่เปิดไว้รับได้ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันนะครับผม
แม่นครับ
เอาห้าสิบเก้า
แม่นครับ
ครับทองสองนะพี่น้องทองสอง
แม่นครับ
ประกันทองให้จักเดือนกว่าครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนครับพี่น้องตำนี้ผมมีจังมองนะครับเอาแม่ที่สองครับพี่น้องบัดนี้ต่อไปเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่สามนะครับแม่ที่สามไผ่มักหัวโลนนะครับแม่หัวโลนเนาะแม่ที่สามอ่าแม่หัวโลนลูกสาวพ่อได้หูซ้ายเพิ่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ ลูกสาวของ มาทาดอครับ
อ่าลูกสาวของมทดนะครับมาทด
ครับผม
นะครับเอานะครับเป็นพอพันธุ์อ่าตะกี้ก็อยู่กับลีดอยู่กับวิไลฟาร์มแต่ตอนนี้น่าจะสังกัดอยู่กับอ่าน้องแดงฟาร์มแต่ผมจำมาผิดนะพี่น้องมาทดอกับฮุสซันนะครับผมถ้าถ้าเปลี่ยนมือแล้วก็ต้องขออภัยนะครับผมเอาเจ้ามาทดอนะครับเป็นพ่อของเพิ่นตอนนี้เพิ่นกระท้องแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
อ่ากับพ่อได้อยู่ครับตอนนี้ในท้องเพิ่น
ท้องกับเคเอฟสามหนึ่งครับ
ท้องกับกัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นครับ
ใบหลอดครบเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เป็นท้องแรกคือท้องสองบัดนี้
ท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับพี่น้องลูกสาวมาทดอ อ่าส่วนสูงนี่ร้อยห้าสิบเนาะ
แม่นครับร้อยห้าสิบห้าฮอดครับ
อ่าร้อย อ่าร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้อง อ่านะครับจะเดือนแล้วครับในท้อง
ตัวนี้ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนนะครับใบหลอดครบนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งประกันท้องให้พี่ให้น้องเฮานี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดครบนะครับ ตรวจอันตราซาวด์เรียบร้อยมีคลิปตรวจให้
แม่นครับ
พี่น้องเชื่อถือได้นะครับคอกนี่มาหลาย อี พี นะครับผมมีผิดหวังพี่น้อง
หูครับ
งัวทองของเพิ่นมีแต่ใส่ใหญ่ๆมักหัวโล้นต้องแม่นี่
แม่นครับ
นะครับลูกมาทดอท้องกับฮุสท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นครับ
ประกันท้องให้กี่เดือนนะครับ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเปิดไว้หลายไปได้ครับผมอันนี้
เปิดไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะครับผมเอาราคาเปิดหกหมื่นต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับแม่สาวหัวโล้นท้องแรกได้สดได้สวยครับพี่น้องเอาผู้สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้ว
แม่นครับ
ถูกใจนะครับอยากมาเบิ่งตัวจริงของเพิ่นก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจแม่ใหญ่ๆยาวๆเบิ่ง
ครับผม
นะครับเบิ่งให้เบิ่งเฟรมเพิ่นนะครับ เอานะครับใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นครับ
ใหญ่แน่นอนครับพี่น้องส่วนสูงแม่มาแล้วนะครับเติมเนื้อท้ายเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับลูกเต่าออกมาต่อยอดได้เอาคู่ก็ได้ครับพี่น้องคู่แม่นั่นก็ได้นะครับราคาไล่ๆเรียกกันนะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวสุดท้ายเนาะมีเหลืออีกหนึ่งตัว
แม่นครับ แม่นครับ ครับผมตัวนี้เด็ดเลยครับ
นะครับสไตล์ ลูกกระทบครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกัน เอาครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้องวันนี้
ครับผม
นะครับที่เด็ดมักอยู่ในไทยละพี่น้อง
แม่นครับ
สำหรับผู้อ่านะครับกระเป๋าว่าหนักครับพี่น้องเหรียญบาทบ่หลายเหรียญหาบ่หลายกระเป๋าบ่หนักครับพี่น้องนะครับมาเอาแม่นี่ครับพี่น้องแล้วเพิ่นว่าอ่าไผมักไผชอบต่อก็ได้เบิดมือคันบ่อยากอายนะหรือว่าบ่เกรงใจเจ้าของงัวครับพี่น้องนะเพราะว่าราคานี่ผมบอกเลยว่านะครับผมเอานะครับขี่รถไปนี่ขาลากดินเพราะว่าราคาติดดินครับพี่น้องครับนะครับสุดแล้วนะครับแม่นี่ท้องจะเดือนแล้วครับ
ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือนเป็นลูกที่
ลูกที่แรกครับ
ลูกแรกในท้องเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็ติดกระทบหลายจังน้อยครับพี่น้องเลยปากมาอ่านะครับจากเครื่องนิ้วมือนี่แหละพี่น้องนะครับผมเอา
แม่นครับ นิดน้อยครับ แม่นครับ
นะครับตัวนี้ส่วนสูงก็มีร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ร้อยห้าสิบห้าได้ตัวท้องอันดาเศร้าเรียบร้อยเบิ้งพี่น้องพัวหางลำลำลึกๆก่อนที่ฟังราคาผมไปเบิ้งเลี่ยมตัวงัวก่อนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิว่าผมเบาโพดนะครับผมเอาผู้ว่าประมาณบ่หลายเบิ้งคลิปแล้ว
ครับผม
นะครับเอาใจนะครับช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์ผู้อยากกลับบ้านนะครับอยากซื้องัวถิ่มไว้พ่อจะกลับบ้านมาเบิ้งงัวจังหน่อยครับพี่น้องงบบ่หลายได้แม่นี่แน่นอนนะครับท้องกับกาเลเคหกแปดนะพี่น้องในท้องเพิ่นใบหลอดครบนะครับกาเลเคหกแปดครับพี่น้องของวิไลฟาร์มนี่หลอดเขียวๆวันเดือนมือผสม นะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจเปิดไว้หลายไปไหนครับอันนี้
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทกับงวดทองเจ้าเดือนครับ
เก้าพันบาทครับ สามเดือนครับ
สามเดือนประกันทองให้เป็นทองแรกเนาะ
ท้องแรกครับ
เอาทองแรกครับพี่น้องทองสามเดือนส่วนสูงผมให้ร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปหาร้อยห้าสิบห้าเด้อพี่น้อง
โอ้ แม่นครับ
เบิ้งหน้าเขาคนจักหน่อยตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับผม
พี่น้องว่าโอ้ยงวดราคานี่มันมีตำหนิหม่องใดบ่เพิ่นคือสิมาเปิดถือแท้นะครับสำหรับเรทงวดทองผมว่า นะครับเอาเอาจับคู่กันก็ได้ครับพี่น้องมักตัวใดจับใส่แม่นี่เลยเพราะว่าแม่นี่ราคาก็ถือว่าต่ำลงมาแล้วที่เหลือพี่น้องก็เอาไปบวกกับแม่อื่นก็ได้นะครับผม เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับ เปิดไว้ที่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทโทรมาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ครับ
สองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
แม่นครับ
Facebook นะครับ
ฮ้อยไวกิ้งวัวงามมึงดำดำครับผม
ครับผมไพพานมาทางหน้ามนครับพี่น้องนะครับโทรเขามาอยากเขามาเยี่ยมมาชมมาเบิงมีอีกหลายตัวติดตามเพจเพิ่นไว้ครับอ่างัวใหม่เขามาเพิ่นก็โพสต์บางทีบ้าว่าที่บ่ได้มาในอาทิตย์นั้นก็มีงัวใหม่เขามาเบิงเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึกใจครับพี่น้องบ่ได้มีแต่ชุดนี้นะครับโทรมาสอบถามมาพูดมาคุยมาสั่งออเดอร์ไว้ก่อนก็ได้อยากได้แบบใดนะครับสำหรับ
แม่นครับ แม่นครับ
อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องวันนี้มีบ่หลายแต่คุณภาพแน่นๆครับพี่น้องนะครับของฮ้อยไวกิ้ง
ครับผม ครับผม
นะครับอีกหนึ่งของหนึ่งความฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ไว้กดไลค์กดแชร์จังหน่อยนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจจังหน่อยสำหรับ
ครับผม
อี พี นี้ก็จากลาไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ